พื้นมันบ่เรียบเท่ากันเนี่ยเนาะ เดิงดางเดิงดางคือว่า
ยังเงินอยู่แย่ เดี๋ยวมันหลายแผ่นไปมันก็จะลงเงิน
เออมันหลายมันบ่ทันได้อันนั้น
ไปอยู่ออก
อืม
เปิดไฟ
สวิตช์อยู่นี่
เบ้ยสะเทือนปานนั่นเลย
ปิด ปิดไฟอยู่หั่นน่ะ
จนไฟออกบ่
สวิตช์ไฟอยู่นี่แหละอ่านี่แหละ
กูได้เปิด
เจ้าเคาะ
ปานนั่นบ่
ว้าย
ก็แม่นนั่นผีหลอกได้เนาะ
ผีหลอก โอ้ อยู่ผู้เดียวสิบ่แล่นบ่รุ่นนี้
โอ้
โอ้ สิออกง่ายให้
ปานตะปู
มัน จะบ่ตัด
พังเฮือน
อ่ามันก็ต้องเคาะกันกระเบื้องนะเนาะกระเบื้องเลย
พังเฮือนเบิดแล้ว
นั่ง
ผู้อยู่ทางใต้อยู่บ่ได้แล้ว
แหมมันบ่ได้เสียงดังนะ
บ่
เออ
มันอันนั้นเด้มันปิดเบิด
โอ้เจ้านี่ออกบ่ลุง กูง่ายอยู่บ่มื้อ
ก็หันเด้
ชอบ
อยู่ก็ได้ว่าซั่น
ปวดหัวเลย แต่ปัญหามันที่เลยปวดหัวเนี่ย
เจ้า เจ้าบ่มาเมื่อกี้ลุงเสือเคาะเปิงเปิงไฟเปิด
ข้าคุยธุระงานเนี่ยคอยปวดหัวแล้วมันคอยคิดเป็นยังไงเนี่ย
<laughs> ผู้ใดเปิดไฟไว้เพิ่นว่า เคาะดังจนไฟเปิดเองล่ะเว้ย ก็แม่นอยู่ผู้เดียวแล่นล่ะเว้ยว่าผีหลอก
มันมันร้อนเหรอบอกว่ามันแบบว่านั่นเหรอบอก
เออ
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ออกดิบเนาะ
<laughs> กินหลายบ่
ไม่ไหม้ออกดิบจ้ะ
เอาก็ไหนที่ได้ตาสนามเหมือน
บ่อยากให้ตอมันตกกันเนาะ
บอก
สลับ คือคือกออิฐนั่นล่ะ
อืม
มันโอ้มันมีหงายขึ้นมีความลง
เคลียร์ปัญหาชีวิตอยู่ตอนนี้ ปวดหัวอยู่ เป็นอย่างที่ทราบว่าจะได้ไปนอก channel นะคะทุกคนฝากช่องไทยโอมแล้วก็มนโอม channel ด้วย
โอ้โห อุปกรณ์ของเขา
วันนี้เคลียร์
อืม
ไม่ลงคลิปลง คือรู้แล้วแหละว่าวันนี้ต้องเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่างนึงเนี่ยลงคลิปตอนเช้าคลิปแบบเตรียมลงคลิปเก่าๆมาลงนะทุกคนแต่เช้า สามช่องก็บ่ายๆมาก็คือยาวเลยก็ไม่ค่อยลงคลิปนะ เคลียร์ เคลียร์ปัญหาบางอย่าง ปวดหัว
อืม
คนวันนี้ก็เลยมาวันนี้ก็
เกี่ยวกัน
ไปไป เฮ้ยไม่ยังระบาดหัว
โอ้ย <laughs> เฮือนเสียงเมียง
หัวตามมันหังลิ้นหนาว
เอ
หนังกล้องหนังกล้องอยู่แต่ว่า ก็จะปูอะไรเป็นมึนก่อนอยู่
อย่างบ่จักก้มจังซั่นแหล้ว
เออตอนนี้กำลังปูกระเบื้องนะคะทุกคนสรุปแล้วก็คือแบบ ตัวนี้คือเอาใหม่เลยแล้วกันเอามาใหม่แล้วก็ตัวเก่าเดี๋ยวไปปูพื้นห้องที่เอ่อ พื้นห้องที่ห้องลำโพงนะคะอันนี้ตัวล้างไว้เนี่ยเดี๋ยวไปปูที่ห้องลำโพงแล้วกัน ตัวนี้ก็คือปูใหม่เลย ก็เลยหมอมือกำลังปูอยู่ตอนนี้ อืมกำลังปูอยู่
ว่าง่ายก็คือบ่ง่ายติ
ดูบรรยากาศทุกคนหอดเอาขนาดเลย อาจจะในห้องอยู่บ่
เอาเป็นยังไง
อืม มันแดดเด้บ่ายแดดส่อง
มันแดดบายแดดซองเข้ามาเลยบ้าน
ติดหัว
ต้องกวดขี้ฝุ่นออกก่อนบ่ขนาดมันมีในห้องเล็กขี้หินน่ะ ขี้หินห้องอยู่ นิดหน่อยนะเห็นบ่ไปฟาดมากวดเออไม่ได้บ่สนิท
ใช่แล้ว แอบย่องเข้ามาแอบย่องเข้ามา มาเลยบ่
โอ้มันติดไหม
มันติดหยัง
เราเอาใหม่มาห้องเลย
ลุงเสือใหม่มาห้องจะเห็นอยู่แล้วตอกตอกตอกเข้าไปแล้วอัดหู
ก่อนดีจ้ะละ
ค้อนกับเมื่อกี้นี่ดิ มางอันนี้
มูนี่มันย้อนแสงบ่
อืม
เออมันย้อนแสง ฮะ
เอาต่อกันไปทำไมจ้ะ
เนาะ
อืม
รู้ละรู้ละ
เออ
อืมสะพานบ่ลงจักเทื่อเลยติ
แดดส่อง
อืมบ่ได้ดึงอันคันห่มมานั่นเลย บ่มันก็บ่เข้าคือเก่าแล้ววะ
ไอ้ไม่เศร้าแดดหรอก
โอ้ปูพื้นละคักเลยแล้วบาดนี้
ทีนี้น่า
นั่นมันก็ไปฝัดตัวนี้ก็ได้
น่านอนเลยทีนี้
เอาออกก่อน
เออ
น่านอนเลยคราวนี้โอ้
อืม
ปูยาวไปก่อนบ่
พูดได้เลยว่าน่านอนเลยจัดไป
เดี๋ยวที่ได้ปูยาวไปผมดิแล้วก็จะไล่ทั้งนี้ให้
นั่นสิได้ยกอันนั้นออกอีกว่าแม่
เอาปลายไปน้ำมันนี่แหละ ปูแล้วก็มา
เอาออกข้างนอกเลยลุงเพราะว่ามันจะได้เอาออก
ปูแล้วก็มาเติมคือเก่าฮะ
มันจะได้เอาออกเอาออกเลย
ไปไว้นะ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องมนโดมชาแนลนะคะทุกคน สองเท้าหามบาน บอกให้หามกับที่เลย
ดีค่ะ
มันจะได้ของเครื่องอุปกรณ์สร้างออกเบิดในห้องนี้ต้องไม่เหลืออะไร
ก็ว่าอยู่สิใส่
ห้องนี้ต้องโล่งโจ้ง
โอ้กูได้ไปซื้อว่าคืองามแต่ว่า
โอ้ยรับเมียในพ่นนะสู สร้างมาพี่น้องนี่ทุกคน โอ้ เป็นห้องที่
โอ้
ดีที่โอเคเลย เอามันจะไปแว่งมันนะ จะไปตีงามเข้าไปบ่
เด้
จะไปตัดงามเข้าไปบ่
เออหาไม่จิก
ดูลายทุกคนเลย ก็พยายามเลือกสีไม่ให้มันเข้ากับกับผนังนะทุกคน
มันขาดไอ้ผู้ใดมาเสียบ
ฮะ
สายดำๆมันมันแตกมันหัก
ลายนี้เลยลายนี้เลย น่าอยู่น่านอนแน่งานนี้
ยกได้อยู่บ่
ได้บ่ได้อยู่ดอก
ได้ลูกเสือ
ยก
มันหนักเลยลูกเสือ
หนึ่ง
หัน
เลยจะ
สอง
สองเท่าแล้วได้
หัน
ไม่ไหว
มันมันหนักมันไม่ไหวเลยต้องยกซอยก็เจ้าอะไร
แม่นบ่
สร้างว่าแท้
ได้
บ่
เออทำทาที่ซื้อนี่แหละ
ยกมือเดียวก็ได้ติ้
เอ ย
เสี้ยนมันเยอะเด้อ
หัวเส้น
เสียนเยอะเสียนเยอะ
หัวเส้นเข้ามือมันไม่ออก
ใช่มันปักน้อยเดียวมันเข้าเลยนะ
ลายเหมือนที่บ้านเลยป่ะ
ไปเหมือนที่บ้านไปบ้านเลยเหรอ
ใช่ที่อยู่กรุงเทพ
ค่อยมองเห็นสีมันแล้วยังไงสีมันสีผนังมันสีนี้แล้วก็เลยเอาสีเข้มดีกว่า โอ้เพื่อความสวยงามทุกคนนี่ปูแล้ว
อืม
ต้องตัดอยู่ดีบ่
เดี๋ยว
เออ
เอาไปบ้านต้องยาแนวเลย
ว่า
มือเบ๊ะเลย
ก็ได้ยาแนวมันบ่รุ่นนี้
บ่แล้ว
ไปยาแนวแล้วหนูจะทายาแนวบ่
แล้วมันตา กึบกึบกึบกึ
แต่ยัง
ยา
บเลยนะ
จะทายาแนวอยู่โอ้ยอยากไปตำหัวตำอะไรได้บ่
แนว
ต้องยาแนวเลยลุงเสือ
ต้องยาแนวมันต้องยาแนว
อาสาปูก็ได้ลุง บ่ต้องฝีมือดอก
อืม
ของบ้านมันปูเองก็ได้ลุง
อย่าเบาไรมึงไม่ต้องการพี่มือถ้าคือไปวัดตัดอยู่สนะ
อืม
ทำเออถูกลูกเสือกับปูแผ่นเดียวยาวลาลาไป
จับวางจับวางให้ละบัดนี้
เออ ว่าก็ต้องตัดอีกว่าอะไรก็ได้
ตัด บาทแล้ว
วาดไปเรื่อยๆ
นี่ทุกคนก็ ตอนนี้แดดมันส่องอยู่เนี่ยไม่ค่อยเห็นปานใด
แดดอะไรนั่นแหละ
แม่น
แจ้งก็แจ้งโพดฟ้าก็ได้
ป้าก็แจ้งโพด
อีกประมาณสักยี่สิบนาทีก็ ถึงยอดยางแล้ว
ยอดยาง
อยากดีเลยอ่ะ
ยาที่เหรอ นอนดูแบบหมอลำนู่นน่ะ
โอนอุ้ย
นอนดูหมอลำ
เออมาบ่มาอยู่
แอนอรดีบ่
เออ
เอ้ย
มันมักเถอะเด้อ
เอฟ ซี เอฟ ซี
เออมาเป็นยังบ่มาอยู่
ชวนมาก็ไม่มาไม่ไม่ดุกไม่ดิกเลย
โอ
ว่ามันเต็มคลิป้คลิปแล้วบ่
สงสัย
เจ้าของ
หึ
สอว่ะ สอขีดนะ
มันจอยในกระเป๋า
มา
อันนั้นเด้อัน เมจิเด้คือเอาออกมาให้อยู่ มันเส้นใหญ่โพดบ่
อะไร
เมจิ อืมได้วัดอ้อมมันเล็กหั่นแหละเนาะ
มึงพูดอะไรสดมือ
เพราะว่าจะไล่เดี๋ยวมากิน
ปูนมันทันท่าตั้งไว้
โอ้
ใช่
ย
จากอีหยัง